7 พฤติกรรมที่คนมีเสน่ห์แบบลึกๆมักทำโดยไม่รู้ตัว คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีไม่ได้แต่งตัวหรูหราหรือมีฐานะร่ำรวยแต่กลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากอยู่ใกล้อยากคุยด้วยและรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้เจอ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะเขามีเสน่ห์แบบลึกๆที่ดึงดูดคนได้โดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณซื้อได้ไม่ใช่การสร้างภาพแค่ชั่วคราว และไม่ใช่การเสแสร้งเพื่อให้คนชอบ แต่เป็นพลังภายในที่ค่อยๆแผ่ออกมาผ่านท่าทางคำพูดและวิธีคิด แม้เขาเองจะไม่รู้ตัวแต่คนรอบข้างกลับสัมผัสได้และอยากเข้ามาใกล้โดยธรรมชาติ ข่าวดีคือ เสน่ห์แบบลึกๆไม่ได้เกิดจากโชคชะตาแต่มาจากพฤติกรรมเล็กๆที่คุณสามารถฝึกฝนได้ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 7 พฤติกรรมที่คนมีเสน่ห์แบบลึกๆมักทำโดยไม่รู้ตัว พร้อมตัวอย่างและผลลัพธ์ที่คุณจะได้ถ้าคุณเริ่มนำไปใช้ตั้งแต่วันนี้ พฤติกรรมที่ 1 เขาฟังอย่างตั้งใจเหมือนคุณคือคนสำคัญที่สุดในห้อง คนที่มีเสน่ห์จริงๆมักไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุดแต่เป็นคนที่ฟังเป็น ฟังแบบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียงของคุณมีค่าและเรื่องของคุณสำคัญ เพราะในโลกที่ทุกคนอยากพูดอยากเล่าอยากแสดงตัวตน การเจอคนที่ยอมฟังเราอย่างตั้งใจมันหายากเหมือนเจอแหล่งน้ำในทะเลทราย ตัวอย่างให้เห็นภาพ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเล่าเรื่องที่ทำให้คุณดีใจสุดๆให้เพื่อนสองคนฟัง เพื่อนคนแรกฟังไปเล่นโทรศัพท์ไปเหมือนใจลอย เพื่อนอีกคนมองตาคุณยิ้มและพยักหน้าในจังหวะที่คุณพูดพร้อมถามคำถามต่ออย่างสนใจ คุณคิดว่าคุณจะรู้สึกดีกับใครมากกว่ากัน แน่นอนคนที่ตั้งใจฟังและอยู่กับคุณในตอนนั้นจริงๆ เคล็ดลับของการฟังแบบมีเสน่ห์ สบตาอย่างนุ่มนวลไม่ต้องจ้องเขม็งจนอีกฝ่ายอึดอัดแต่ให้มองแบบอ่อนโยนและเปิดใจ ใช้ภาษากายตอบรับเช่นพยักหน้ายิ้มหรือขยับตัวเล็กน้อยเพื่อแสดงว่าคุณกำลังอยู่ในบทสนทนา ถามต่อด้วยความสนใจจริงคำถามที่ต่อยอดจากสิ่งที่อีกฝ่ายพูดจะทำให้เขารู้ว่าคุณตั้งใจฟังจริงๆหยุดขัดจังหวะให้เขาพูดจบก่อนแม้คุณจะมีไอเดียหรือความคิดเห็นก็ตาม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขามีค่าในสายตาคุณ คุณจะได้รับความไว้วางใจและความผูกพันลึกซึ้งขึ้น คนจะอยากคุยกับคุณมากขึ้นเพราะคุณทำให้พวกเขารู้สึกดี คนที่ฟังอย่างตั้งใจมักมีพลังดึงดูดสูง เพราะในสายตาของคนอื่นเขาไม่ใช่แค่คนคุยสนุก แต่เป็นคนที่เข้าใจเรา และเมื่อใครสักคนทำให้เรารู้สึกว่ามีคนเข้าใจ เรามักจะอยากอยู่ใกล้เขาเสมอ พฤติกรรมที่สองเขามีความมั่นคงทางอารมณ์ ไม่สั่นไหวไปกับสิ่งรอบตัวง่ายๆ มีบางคนที่เรารู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่ใกล้ เหมือนเขาเป็นสมอเรือกลางคลื่นลมแรง ไม่ว่าข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหน เขาก็ยังสงบอบอุ่นและมั่นคงอยู่เสมอ เสน่ห์ลึกๆแบบนี้ ไม่ได้มาจากหน้าตาการแต่งตัวหรือคำพูดสวยหรู แต่มาจากพลังของใจ ที่ไม่แกว่งไปตามกระแส เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยืนตระหง่านกลางพายุ ยิ่งพายุก็ยิ่งเห็นว่ารากของมันลึกและแข็งแรงแค่ไหน เวลาคุณเล่าเรื่องที่ทำให้คุณเครียด เขาไม่รีบตัดสินไม่ตื่นตระหนก และไม่ปล่อยอารมณ์ให้ปั่นป่วนตามคุณ เขาฟังอย่างสงบ พูดอย่างใจเย็น และใช้พลังของความนิ่ง ส่งต่อให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น โดยไม่ต้องสัญญาอะไรด้วยซ้ำ เพราะแค่การอยู่ของเขาก็เป็นคำตอบอยู่แล้ว ลองนึกถึงเพื่อนที่ เวลาเกิดปัญหาใหญ่คนอื่นวิ่งวุ่น พูดในเชิงลบจนบรรยากาศหนักอึ้ง แต่เขากลับยังยิ้มได้ ยังคิดเป็นระบบ และยังมองภาพรวมได้ชัดเจน ความสงบนี้ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึก แต่เขาเลือกที่จะไม่ปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมการกระทำ นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้ทันทีเมื่ออยู่ใกล้ มันทำให้เราไว้วางใจอยากปรึกษา และรู้สึกว่าถ้าอยู่กับเขาเราจะผ่านอะไรไปได้ง่ายขึ้น เสน่ห์แบบนี้ลึกมาก เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่แกล้งทำได้ในระยะยาว คุณอาจจะแสร้งยิ้มได้ในบางครั้ง แต่ถ้าใจคุณปั่นป่วนจริงๆ สุดท้ายคนรอบข้างก็จะสัมผัสได้อยู่ดี คนที่มั่นคงทางอารมณ์ ไม่จำเป็นต้องทำตัวพิเศษอะไร แค่ใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้เท่าทันความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ความมั่นคงนั้นจะค่อยๆแผ่ออกไป เหมือนน้ำที่นิ่งจนใสสะอาด จนเราเห็นทุกสิ่งชัดเจน และในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบ เต็มไปด้วยสิ่งเร้าทางอารมณ์ การเจอใครสักคนที่ไม่ถูกดึงไปดึงมา มันทำให้เรารู้สึกเหมือนเจอจุดพักใจที่หาได้ยากมาก เขามักกลายเป็นศูนย์กลางของกลุ่ม โดยไม่ต้องแย่งซีนใคร ไม่ต้องส่งเสียงดัง แต่ทุกคนก็อยากอยู่ใกล้ เพราะมันรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นและมั่นคง ถ้าคุณเริ่มฝึกความมั่นคงทางอารมณ์ แม้เพียงการหายใจลึกๆก่อนตอบโต้ หรือสังเกตความรู้สึกตัวเองก่อนพูด คุณจะเห็นว่าคนรอบข้างเปลี่ยนท่าทีต่อคุณ จากเพื่อนธรรมดา กลายเป็นคนที่เขาเชื่อถือ และพึ่งพาได้จริงๆ โดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปากขอ นี่คือเสน่ห์ลึกๆที่ทรงพลังที่สุด เพราะไม่ว่ารูปร่างหน้าตาหรือสถานะจะเปลี่ยนไป ความมั่นคงทางอารมณ์จะอยู่กับคุณเสมอ และจะทำให้คุณน่าจดจำในหัวใจของผู้คนอย่างไม่มีวันเลือน พฤติกรรมที่ 3 เขามีสายตาและรอยยิ้ม ที่ทำให้คนรู้สึกว่าโลกทั้งใบช้าลง มีบางคนที่แค่สบตาแล้วเรารู้สึกเหมือนหายใจได้เต็มปอดขึ้นมา เหมือนโลกที่วุ่นวายหยุดหมุนไปชั่วขณะ เขาไม่จำเป็นต้องพูดคำหวานไม่ต้องยกประโยคสวยหรูมาปลอบใจ แค่รอยยิ้มจริงใจและสายตาที่มองอย่างเข้าใจ ก็ทำให้หัวใจเราอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก รอยยิ้มของเขาไม่ใช่รอยยิ้มที่ฝืนไม่ใช่รอยยิ้มเพราะมารยาท แต่เป็นรอยยิ้มที่มาจากความรู้สึกปรารถนาดีอย่างแท้จริง รอยยิ้มแบบที่ไม่ได้มีเป้าหมายจะได้อะไรตอบแทน แต่ยิ้มเพราะเขาดีใจที่ได้เจอคุณ และอยากให้คุณรู้ว่าคุณมีค่าในสายตาเขา สายตาของคนแบบนี้มีพลังมาก เพราะมันบอกโดยไม่ต้องพูดว่าฉันอยู่ตรงนี้กับคุณ มันไม่ได้มองผ่านมองแบบวัดคุณหรือมองเพื่อหาข้อบกพร่อง แต่มองเหมือนกำลังมองเพื่อนแท้หรือคนสำคัญ ลองนึกภาพ คุณกำลังผ่านวันที่หนักหน่วงเหนื่อยล้า และรู้สึกไม่มีใครเข้าใจ แล้วบังเอิญเจอใครสักคนที่ยิ้มให้คุณพร้อมสบตาแบบอ่อนโยน คุณจะรู้สึกยังไง ในเสี้ยววินาทีนั้น คุณอาจจะยังต้องกลับไปเผชิญปัญหาเหมือนเดิม แต่หัวใจคุณกลับมีกำลังมากขึ้น เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมรอยยิ้มและสายตาที่จริงใจ ถึงเป็นเสน่ห์ลึกๆที่หลายคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองมี เพราะมันไม่ได้ต้องใช้ความพยายามมาก แต่มันต้องใช้หัวใจที่เปิดกว้างและมองผู้คนด้วยความเมตตา และสิ่งที่น่าทึ่งคือ คนที่มีรอยยิ้มและสายตาแบบนี้ มักไม่รู้ว่าตัวเองได้สร้างวันดีๆ ให้กับใครไปแล้วกี่คน บางครั้งการสบตาสั้นๆ หรือรอยยิ้มเพียงไม่กี่วินาที อาจกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครบางคนมีแรงฮึดสู้ต่อ ถ้าคุณอยากสร้างเสน่ห์ในแบบนี้ คุณไม่จำเป็นต้องฝึกยิ้มตลอดเวลา แค่ฝึกมองคนตรงหน้าเหมือนเขามีความสำคัญ และปล่อยให้รอยยิ้มออกมาจากความรู้สึกจริงๆ เพียงเท่านี้พลังของคุณก็จะเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวทันที เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยสายตาที่เร่งรีบและรอยยิ้มที่เสแสร้ง รอยยิ้มและสายตาที่มาจากหัวใจจะกลายเป็นสิ่งล้ำค่า และจะทำให้คุณเป็นคนที่ผู้คนจดจำไม่ใช่แค่ด้วยตา แต่ด้วยหัวใจของพวกเขาเอง พฤติกรรมที่ 4 เขามีความเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องพยายามพิสูจน์ให้ใครเห็น มีคนบางประเภทที่เพียงแค่เขาเดินเข้ามาในห้อง เราก็รู้สึกได้ถึงพลังของเขา ไม่ใช่เพราะเขาเสียงดังไม่ใช่เพราะเขาแต่งตัวเด่น แต่เพราะเขามีความมั่นใจในตัวเองแบบที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง ความเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ มันไม่ได้แปลว่าเขาดื้อรั้นหรือไม่ฟังใคร แต่มันคือการที่เขารู้ชัดว่าเขาเป็นใคร ชอบอะไรไม่ชอบอะไร และเลือกใช้ชีวิตตามค่านิยมของตัวเอง แม้ว่าจะไม่ตรงกับสิ่งที่สังคมส่วนใหญ่คิดว่าถูกหรือเท่ก็ตาม คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ เวลาอยู่กับเขาเราจะรู้สึกสบายใจ เพราะเราไม่ต้องเดาใจไม่ต้องกลัวว่าเขาจะทำตัวเปลี่ยนไปเพื่อเอาใจคนอื่น เขามีความจริงใจในตัวเอง และก็จริงใจกับเราด้วย ลองนึกถึงคีอานู รีฟ นักแสดงฮอลลีวูดที่โด่งดังระดับโลก เขาสามารถใช้ชีวิตอย่างหรูหราได้ แต่กลับเลือกนั่งรถไฟใต้ดินซื้อกาแฟเอง ใช้เสื้อผ้าธรรมดา และใช้เวลาพูดคุยกับคนแปลกหน้าเหมือนเพื่อนเก่า นี่คือพลังของความเป็นตัวเอง เขาไม่ต้องสร้างภาพว่าต้องอยู่เหนือใคร เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น และนั่นแหละที่ทำให้ผู้คนรัก หรืออย่างในฝั่งเอเชีย จีดรากอนจากวง Big Bang เขาเป็นศิลปินที่มีสไตล์ชัดเจนมาก ไม่เดินตามกระแสแต่กลับสร้างกระแสของตัวเอง แม้บางครั้งแฟชั่นของเขาจะดูแปลกในสายตาบางคน แต่เพราะเขามีความมั่นใจและสนุกกับสิ่งที่ตัวเองเป็น แฟนๆ จึงมองว่านั่นคือความพิเศษและเสน่ห์ของเขา ความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของการแต่งตัวแปลกหรือพูดสวนกระแส แต่มันคือการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง และไม่ใช้ชีวิตเพื่อรอคำอนุมัติจากใคร เพราะเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณก็ไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร คุณแค่เดินบนเส้นทางของคุณ และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนอยากเดินเคียงข้างคุณ และสิ่งที่น่าทึ่งคือ คนที่มีความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง จะมีพลังดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต โดยที่พวกเขาไม่ต้องคัดเลือกเองด้วยซ้ำ ในทางกลับกัน คนที่พยายามเป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่ใช่ แม้อาจจะได้รับการยอมรับชั่วคราว แต่ก็จะเหนื่อยและดึงดูดคนที่ไม่ตรงกับตัวเองเข้ามา ดังนั้นถ้าคุณอยากมีเสน่ห์ลึกๆแบบนี้ เริ่มจากหยุดถามตัวเองว่าคนอื่นจะคิดยังไง แล้วหันมาถามว่านี่ใช่สิ่งที่ฉันอยากเป็นจริงๆ ไหม เพราะเมื่อคุณใช้ชีวิตตามความจริงในหัวใจ คุณจะไม่ต้องวิ่งหาความยอมรับจากใคร คุณจะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็ก ที่ดึงดูดผู้คนที่เคารพในความจริงของคุณ และพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณในแบบที่คุณเป็น พฤติกรรมที่ 5 มีความสงบภายในแม้ในสถานการณ์กดดันสูง เสน่ห์ลึกๆของคนที่น่าหลงไหลไม่ได้มาจากการพูดจาเก่ง หรือการทำอะไรใหญ่โตเสมอไป แต่มาจากความสงบภายในที่พวกเขามีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่กดดันหรือความเครียดเข้ามารุมล้อมมากแค่ไหน เขายังคงนิ่งและสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างใจเย็น ลองนึกภาพสถานการณ์หนึ่ง เมื่อคุณอยู่ในที่ทำงานที่กำลังวุ่นวายเต็มไปด้วยปัญหา ทุกคนเริ่มตื่นตระหนกและเสียงดังโวยวาย แต่มีคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงกลาง นิ่งสงบพูดจาเยือกเย็น และค่อยๆแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ แค่การมีอยู่ของเขาก็ทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจขึ้น และปัญหาก็คลี่คลายลงอย่างเป็นธรรมชาติ ทำไมความสงบภายในถึงมีเสน่ห์ เพราะความสงบภายในเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดพลังงานบวก มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็มีคนที่สามารถรับมือได้อย่างเข้มแข็งและมีสติ ในเชิงจิตวิทยา ความสงบเป็นตัวบ่งบอกถึงความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้คนประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวและงาน ตัวอย่างคนมีเสน่ห์ที่มีความสงบภายใน มูฮัมหมัดอาลีนักมวยระดับตำนาน ในระหว่างการชกที่มีความกดดันสูงสุด เขายังคงสงบและใช้สติวางแผนชกทีละยก แม้ในช่วงเวลาที่คู่ต่อสู้พยายามทำให้เขาหลุดโฟกัส ความสงบนี้คือสิ่งที่ทำให้เขาชนะใจผู้คนและเป็นตำนาน ในยุคปัจจุบัน หมอจิมมี่คิม อดีตประธานธนาคารโลก และแพทย์ที่มีบทบาทในภาวะวิกฤต ในเหตุการณ์วิกฤตสุขภาพระดับโลก เขาสามารถรักษาความสงบและตัดสินใจอย่างเฉียบขาด ทั้งที่สถานการณ์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและแรงกดดันมหาศาล วิธีฝึกความสงบภายใน ฝึกหายใจลึกๆและช้าๆ เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด การหายใจลึกและช้าเป็นวิธีง่ายที่สุดที่จะลดความเครียดทันที ฝึกทำสมาธิหรือจิตนิ่ง แม้วันละ 5-10 นาทีช่วยสร้างความมั่นคงทางจิตใจในระยะยาว เปลี่ยนวิธีมองสถานการณ์ มองว่าทุกปัญหาคือบทเรียนและโอกาสในการเติบโต แทนที่จะมองเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราล้มเหลว เตรียมพร้อมล่วงหน้า เตรียมแผนรับมือและตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้เมื่อเจอปัญหาเราจะมีกรอบความคิด และแผนสำรองอยู่ในมือ ผลลัพธ์ของการมีความสงบภายใน คนรอบข้างจะเคารพและไว้วางใจในตัวคุณ พฤติกรรมที่ 6 มีท่าทีเปิดกว้างและยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากการพยายามให้ทุกคนชอบเรา หรือพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อถูกใจคนหมู่มาก แต่เป็นการมีท่าทีเปิดกว้างที่พร้อมจะฟังยอมรับ และเข้าใจความแตกต่างของคนอื่นอย่างแท้จริง ในสังคมยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย คนที่รู้จักเปิดใจและเคารพความแตกต่างจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนหลากหลายกลุ่ม เพราะเขาไม่ได้ตัดสินใครจากสิ่งที่เห็นภายนอก แต่เข้าใจว่าแต่ละคนมีเรื่องราวประสบการณ์และมุมมองที่แตกต่างกัน ทำไมการเปิดกว้างจึงเป็นเสน่ห์ เมื่อคุณเปิดใจรับฟังและเคารพความต่าง คุณสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนอื่นได้เป็นตัวของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องกลัวถูกตัดสินหรือปฏิเสธ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้และอยากแบ่งปันเรื่องราวของพวกเขากับคุณ ในทางจิตวิทยา การเปิดกว้างช่วยลดอคติในใจ และทำให้สมองของเราพร้อมรับความรู้ใหม่ๆ ส่งผลให้เราคิดอย่างสร้างสรรค์และแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ตัวอย่างคนที่มีท่าทีเปิดกว้างในชีวิตจริง ลองนึกถึงโอปราห์วินฟรี เธอเป็นที่รู้จักไม่ใช่แค่เพราะความสามารถในการสื่อสาร แต่เพราะท่าทีที่เปิดกว้างของเธอในการรับฟังเรื่องราวของผู้คนหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความสำเร็จความเจ็บปวด หรือความแตกต่างทางวัฒนธรรม เธอแสดงออกถึงความเคารพและความเห็นใจที่ลึกซึ้ง ในระดับท้องถิ่น ลองนึกถึงคุณสมชายพนักงานออฟฟิศที่ทำงานในทีมที่มีคนจากหลายประเทศ แทนที่จะยึดติดกับวิธีการของตัวเอง เขาพยายามฟังและเข้าใจวิธีคิดของเพื่อนร่วมงานแต่ละคน ทำให้ทีมทำงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น การตัดสินใจแม่นยำและไม่สับสน สร้างภาพลักษณ์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ สร้างเสน่ห์ในตัวเองที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่ายๆ นี่คือพฤติกรรมสำคัญที่หลายคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีแต่กลับเป็นสิ่งที่ผู้คนจดจำและหลงไหลอย่างลึกซึ้ง วิธีฝึกมีท่าทีเปิดกว้าง ฝึกตั้งคำถามด้วยความอยากรู้ แทนที่จะตัดสินหรือขัดขวาง ลองถามว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ ประสบการณ์อะไรทำให้เขามองแบบนั้น ฝึกฟังอย่างไม่ขัดจังหวะ ปล่อยให้คนอื่นพูดจบก่อนแล้วค่อยแสดงความคิดเห็น สิ่งนี้แสดงถึงความเคารพและเปิดใจ ยอมรับว่าคุณไม่จำเป็นต้องถูกทุกเรื่อง แต่สามารถเคารพและยอมรับความแตกต่างได้ เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมอาหารภาษาหรือไลฟ์สไตล์ ผลลัพธ์ของการมีท่าทีเปิดกว้าง คุณจะได้รับมิตรภาพและความเคารพจากคนหลากหลายกลุ่ม การสื่อสารจะราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น ชีวิตมีความหลากหลายและน่าสนใจมากขึ้น พฤติกรรมนี้ไม่เพียงช่วยให้คุณมีเสน่ห์ แต่ยังเป็นบันไดสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต พฤติกรรมที่ 7 แสดงความจริงใจและความเป็นตัวเองอย่างไม่ต้องแสร้ง เสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนที่น่าหลงใหลอย่างแท้จริง คือความกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพยายามแสร้งหรือแกล้งทำเป็นคนอื่น และแสดงออกด้วยความจริงใจในทุกสถานการณ์ การแสดงความจริงใจสร้างความเชื่อใจ และทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เปิดใจจริงๆ ซึ่งนั่นเป็นหลักฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ทำไมความจริงใจถึงสร้างเสน่ห์ได้มาก เพราะคนเรามักรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเจอคนที่ดูปลอมหรือแกล้ง แต่กลับรู้สึกอบอุ่นและสบายใจเมื่อเจอคนที่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งความจริงใจนั้นไม่ต้องพูดมาก แค่การกระทำและท่าทีแสดงออกก็ทำให้คนรับรู้ได้ทันที ตัวอย่างจากคนดังที่มีเสน่ห์ด้วยความจริงใจ เอลเลน ดีเจเนเรส เธอโด่งดังจากความเป็นตัวของตัวเอง ไม่กลัวที่จะแสดงมุมตลกมุมอ่อนแอหรือความผิดพลาด ซึ่งทำให้ผู้ชมรู้สึกเชื่อมโยงและรักเธอมาก ในชีวิตประจำวัน ลองนึกถึงคนที่คุณรู้สึกชอบคุยด้วยที่สุด มักเป็นคนที่พูดตรงๆ แสดงความรู้สึกจริงๆ ไม่ว่าบวกหรือลบ และไม่พยายามสร้างภาพเกินจริง วิธีฝึกแสดงความจริงใจ จงยอมรับตัวเอง ก่อนจะให้คนอื่นยอมรับคุณ คุณต้องยอมรับตัวเองก่อนทั้งข้อดีและข้อด้อย จงพูดความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ทำร้ายใครแต่ก็ไม่ปกปิด จงไม่ต้องกลัวที่จะผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ จงรักษาคำพูดให้ตรงกับการกระทำ ความน่าเชื่อถือสร้างได้จากสิ่งนี้ ผลลัพธ์ของการแสดงความจริงใจ สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน คนรอบข้างรู้สึกไว้วางใจและเปิดใจมากขึ้น คุณจะรู้สึกอิสระและมีความสุขที่ได้เป็นตัวเอง ช่วยสร้างเสน่ห์ที่แท้จริงซึ่งไม่มีวันจาง สรุปเนื้อหาทั้ง 7 พฤติกรรมที่คนมีเสน่ห์แบบลึกๆมักทำโดยไม่รู้ตัว 1. รู้จักควบคุมอารมณ์ 2. พูดน้อยแต่หนักแน่น 3. เข้าใจและเห็นใจผู้อื่น 4. รักษาความนิ่งในสถานการณ์กดดัน 5. มีความสงบภายในแม้ในสถานการณ์กดดันสูง 6. เปิดกว้างและยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น 7. แสดงความจริงใจและความเป็นตัวเองอย่างไม่ต้องแสร้ง พฤติกรรมเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้คนมีเสน่ห์อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เปลือกนอกแต่เป็นความลึกซึ้งของจิตใจและท่าทีที่สะท้อนออกมา 7 พฤติกรรมที่คนมีเสน่ห์แบบลึกๆมักทำโดยไม่รู้ตัว และเมื่อคุณเข้าใจ คุณจะเห็นว่าคุณก็ทำได้ไม่แพ้ใคร ตอนที่ 1 การควบคุมอารมณ์ ศิลปะแห่งความสงบในใจ ลองจินตนาการถึงสถานการณ์นี้ คุณอยู่ในที่ทำงานมีเรื่องด่วนให้แก้ไข แต่คนรอบข้างเริ่มตื่นตระหนก และเสียงดังโวยวาย ถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์พาไป คุณอาจตัดสินใจผิดพลาด แต่ถ้าคุณหายใจลึกๆและใจเย็น คุณจะเห็นทางแก้ที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์ที่สุด คนที่มีเสน่ห์แบบลึกๆ คือคนที่คุมอารมณ์ได้ไม่ใช่การปกปิดความรู้สึก แต่เป็นการรู้ว่าเมื่อไรควรแสดงและเมื่อไรควรนิ่ง เหมือนกับกัปตันเรือที่ไม่ปล่อยให้พายุพัดพาเรือไปตามใจมัน เคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักธุรกิจชื่อดังคนหนึ่ง ที่แม้ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจหนักที่สุด เขากลับยังคงนิ่งสงบ และใช้เวลาวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบคอบ ผลคือเขาสามารถพลิกบริษัทจากขาดทุนเป็นกำไรในเวลาไม่นาน นั่นคือพลังของการควบคุมอารมณ์ ตอนที่ 2 พูดน้อยแต่หนักแน่นคำพูดที่มีน้ำหนัก คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางคนพูดน้อยแต่ทุกคำพูดกลับทำให้คนอื่นต้องหยุดฟัง ไม่ใช่เพราะเสียงดังหรือคำพูดที่เยอะ แต่เพราะคำพูดของเขาหนักแน่นและมีจุดหมาย ลองนึกถึงการประชุมที่มีคนพูดเต็มห้อง แต่กลับไม่มีใครจำสิ่งที่พูด แล้วคนที่พูดเพียงไม่กี่คำกลับทำให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมอง เคล็ดลับคือ พูดแต่สิ่งที่จำเป็น และใช้คำพูดที่มีความหมายจริงๆ เช่นเราต้องแก้ปัญหานี้อย่างไรดีกว่าการพูดเพียงแค่ปัญหานี้ยากจัง ตอนที่ 3 เข้าใจและเห็นใจผู้อื่นศิลปะแห่งความสัมพันธ์ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเอง แต่เป็นความสามารถที่จะเข้าใจและเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริง ลองนึกถึงคนที่คุณชอบพูดคุยด้วยที่สุด เขาหรือเธอมักจะฟังอย่างตั้งใจ ไม่รีบตัดสินหรือขัดจังหวะ และทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่ได้พูด การเข้าใจผู้อื่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นด้วยทุกครั้ง แต่หมายถึงการยอมรับและเคารพความรู้สึกและมุมมองของเขา ตอนที่ 4 รักษาความนิ่งในสถานการณ์กดดันพลังแห่งความมั่นคง ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย คนมีเสน่ห์จะไม่ถูกพัดพาไปตามกระแสความเครียด แต่ยังคงนิ่งสงบและมีสติ เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดแม้จะมีพายุพัดผ่าน ความนิ่งนี้ทำให้พวกเขามีพลังที่คนอื่นอยากเรียนรู้และติดตาม ตอนที่ 5 ความสงบภายในเกราะป้องกันใจที่แข็งแกร่ง พฤติกรรมนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของทุกอย่าง เพราะถ้าใจเราไม่สงบ เราจะถูกความเครียดและความกังวลครอบงำ จนไม่สามารถแสดงความเป็นตัวเองที่ดีที่สุดได้ คนที่สงบภายในมักจะมีแสงสว่างในตัวเอง ซึ่งเป็นพลังดึงดูดผู้คนโดยธรรมชาติ ตอนที่ 6 เปิดกว้างและยอมรับความแตกต่างสะพานเชื่อมใจ โลกนี้เต็มไปด้วยความหลากหลาย คนที่รู้จักเปิดใจรับฟัง และเคารพความแตกต่างจะกลายเป็นสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ไม่ว่าคุณจะเจอใคร ถ้าคุณเปิดใจและไม่ตัดสิน คุณจะได้รับความไว้วางใจและมิตรภาพอย่างแท้จริง ตอนที่ 7 ความจริงใจและความเป็นตัวเอง เสน่ห์ที่ไม่มีวันจาง สุดท้าย การกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง แสดงความจริงใจในทุกคำพูดและการกระทำ คือเสน่ห์ที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด คนที่กล้าเปิดใจและไม่กลัวผิดพลาด จะกลายเป็นบุคคลที่มีพลังดึงดูดที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ เสน่ห์แบบลึกๆไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือการแกล้งทำ แต่เป็นเรื่องของการฝึกฝนและเข้าใจตัวเอง 7 พฤติกรรมนี้คือกุญแจที่จะเปิดประตูสู่ชีวิตที่มีพลัง ชีวิตที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้ และชีวิตที่คุณจะภูมิใจในตัวเอง ถ้าคุณพร้อม เริ่มต้นฝึกฝนพฤติกรรมเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ และสัมผัสความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเอง เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง The Power Mind เพื่อรับพลังบวกและแนวคิดเปลี่ยนชีวิตอีกมากมาย และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักเพื่อให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเช่นกัน